ธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์คุณปัญญาหงรำ คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบล เจ้าหน้าที่และอสมทุกท่าน ดิฉันนางระเบียบมาศคำจันทร์ ในนามตัวแทนของคณะกรรมการชมรม อาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ขอกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาความร่วมมือ และบริหารจัดการบนบทบาทภาคีเครือข่าย การเสริมสร้างระบบสุขภาพภาคประชาชนอำเภอเมืองบุรีรัมย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พอสังเขปดังนี้ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายการดำเนินงานสาธารณสุขมูลฐาน ภายใต้การกระจายอำนาจไปยังองค์การองค์การบริหารส่วนปกครองท้องถิ่น ต่อเนื่องมากว่า สิบ ปีแล้ว ด้วยการสนับสนุนงบประมาณหมวดอุดหนุนดำเนินการพัฒนาระบบสุขภาพภาคประชาชน หมู่บ้านชุมชนละ หนึ่งหมื่น บาทนั้น เพื่อให้เกิดการดำเนินงานดังกล่าวบรรลุวัตถุประสงค์ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์จึงร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมือง โรงพยาบาล และเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ จัดทำโครงการพัฒนาความร่วมมือ และบริหารจัดการบทบาทภาคีเครือข่าย การเสริมสร้างระบบสุขภาพภาคประชาชนอำเภอเมืองบุรีรัมย์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อให้เกิดเครือข่ายสุขภาพระหว่างสามประสาน ในระดับหมู่บ้าน ชุมชน ตำบล อำเภอ ได้แก่ภาคประชาชนคือสา